ปลอกสองสองนะครับระยะสิบเมตร ดู ยิงด้วยจุดสี่ห้าจะโดนไหมนะครับเมื่อกี้ยิงด้วย ปลอกสามแปดไปแล้วไม่พอใจอันนี้เดี๋ยวปลอกสองสอง
เดี๋ยวนอนไม่หลับ
เดี๋ยวนอนไว้หลับ ซูม เห็นไหมเห็นไหม
ผมซูม
เห็นปะ ไม่เห็นวะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเดี๋ยวค่อยไปดูตอนท้ายแล้ว
แต่ถือว่าเราไม่ได้ตัดต่อนะครับ เราต่อเนื่องนะครับ <laughs> แต่หาจริงเยอะ
สองสองสองอะไรเหี้ย
<laughs> เราไม่รู้เราจะเล่นอะไรกันแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนเฉย
ไอสัตว์โดนจริง ไอ้เหี้ยกูว่าคืนนี้นัดแม่งนอนหลับแล้วว่ะ ไอ้นัดแม่งนอนหลับแล้วกูว่า หายเลย
หายครับหาย ยอดสุดยอด
โอ้ยเหี้ยนอนหลับแล้วคืนนี้